สารคดีแอนิเมชัน สอง มิติ เรื่อง มหัศจรรย์วัฏจักรการกำเนิดน้ำ และการอนุรักษ์น้ำ น้ำเป็นทรัพยากรสำคัญของโลกที่ไม่สามารถขาดได้ มีความสำคัญอย่างยิ่งกับการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ รวมทั้งมนุษย์เราด้วย มนุษย์ได้มีการนำน้ำมาใช้ด้านเกษตรกรรม อุตสาหกรรม บ้านเรือนนันทนาการและกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งด้านสิ่งแวดล้อม การสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ล้วนต้องมีน้ำเป็นปัจจัยหลักในการดำรงชีวิตทั้งนั้น ทำให้น้ำมีบทบาทสำคัญในการดำรงชีพ อีกทั้งยังเป็นทรัพยากรที่หมุนเวียนได้ไม่มีวันหมดสิ้น กระบวนการนี้เรียกว่า วัฏจักรของน้ำ ณ ท้องฟ้าอันสว่างสดใส มีสิ่งเล็กๆสิ่งหนึ่ง ซึ่งเราเรียกเจ้าสิ่งนี้ว่า หยดน้ำ หยดน้ำตัวน้อยๆ กำลังเคลื่อนคล้อยไปตามแรงลมที่พัดมา เมื่อพระอาทิตย์เริ่มส่องแสง การเดินทางของหยดน้ำก็เริ่มขึ้น ร้อนจังเลย ทำไมร้อนแบบนี้ เริ่มรู้สึกร้อนขึ้น ร่างกายเบาลง แม่น้ำ ทะเล มหาสมุทร และหยดน้ำจิ๋ว ล้วนเป็นสิ่งหนึ่งของครอบครัวน้ำ เหมือนกันในขณะที่ดวงอาทิตย์ส่องแสงมาบนพื้นโลกนั้น หยดน้ำจิ๋วจะเริ่มรู้สึกร้อนขึ้นและค่อยๆลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างช้าๆ จนทำให้เกิดไอน้ำขึ้น หยดน้ำจิ๋วกลายเป็นไอน้ำแล้ว ขั้นตอนนี้เราเรียกว่าการระเหยนะคะเด็กๆ หยดน้ำจิ๋วที่กลายเป็นไอน้ำลอยขึ้นสู่เบื้องบนจนเจอกับอากาศที่หนาวเย็นเข้าแล้ว
พวกเราดูสิ หยดน้ำจิ๋วตัวใหม่มาแล้ว
เมื่อเจอกับอากาศที่หนาวเย็นเข้า ไอน้ำปริมาณมากจึงรวมตัวกัน
ลอยแล้วลอยแล้วพี่พี่จ๋าหนูมาแล้วจ้า
เมื่อไอน้ำลอยมารวมตัวกันมากขึ้น และกระทบกับความเย็นด้านบน เมฆจะเริ่มใหญ่ขึ้นและหนาขึ้น และแล้วก็จะเกิดการกลั่นตัวกลายเป็นหยดน้ำจิ๋วตกลงมากลายเป็นฝน
ทำไมอึดอัดและรู้สึกตัวหนักแบบนี้นะ
และแล้วไอน้ำที่รวมตัวกันเป็นหยดน้ำก็ตกลงมากลายเป็นฝน แต่ก็ยังมีเมฆซุกซนบางกลุ่มที่ลอยขึ้นไปสู่ด้านบนชั้นบรรยากาศ เมื่อเจอกับอากาศเย็นมากขึ้น ไอน้ำจะรวมตัวกันเป็นหยดน้ำจิ๋ว จากนั้นหยดน้ำจิ๋วก็จะจับตัวกันเป็นผลึกน้ำแข็ง กลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งสวยงามแวววาว
ว้าว ฉันกำลังกลายเป็นผลึกน้ำแข็งแล้วนะ
ทันใดนั้นเกิดลมพัดแรงพร้อมกับฝนตกขึ้น ทำให้เมฆฝนคายเกล็ดน้ำแข็งออกมา ขณะเดียวกันทำให้เกล็ดน้ำแข็งเกิดการรวมตัวกันกับฝนที่กำลังตกลงมาเป็นเม็ดฝนที่ใหญ่ขึ้น และแล้วในที่สุดเม็ดฝนเหล่านั้นก็ตกลงมาเป็นลูกเห็บ เมฆฝนคายเกล็ดน้ำแข็งออกมา ขณะเดียวกันทำให้เกล็ดน้ำแข็งเกิดการจับตัว แล้วในที่สุดเม็ดฝนและเกล็ดน้ำแข็งที่เกิดการจับตัวเหล่านั้นก็ตกลงมาเป็นลูกเห็บและฝน การอนุรักษ์น้ำหมายถึงการป้องกันปัญหาที่พึงจะเกิดขึ้นกับน้ำและการนำมาใช้เพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดในการดำรงชีวิตของมนุษย์ เราจึงควรช่วยกันแก้ปัญหาการสูญเสียทรัพยากรน้ำด้วยการอนุรักษ์น้ำ ในชีวิตของคนเรานั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำ น้องๆลองคิดดูนะคะ เมื่อป่าไม้ถูกทำลาย ต้นไม้ที่เป็นแหล่งสร้างต้นน้ำของเราก็จะถูกทำลายลงไปด้วย ทำให้น้ำที่เราเคยใช้อุปโภคบริโภคในทุกๆวันก็จะหายไปด้วย สิ่งที่เด็กอย่างน้องๆจะทำได้ก็คือ การช่วยกันสร้างแหล่งต้นน้ำของเรานั่นเองค่ะ นั่นก็คือการปลูกป่านั่นเอง น้องทราบกันหรือเปล่าคะ ว่าป่าไม้ช่วยทำให้อากาศชุ่มชื้น เพราะป่าไม้จะช่วยเก็บน้ำไว้ได้ ทำให้เกิดต้นน้ำลำธารและกระแสน้ำไหลไปตามปกติ ช่วยป้องกันการพังทลายของหน้าดิน ช่วยทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ นอกจากนี้ ป่าไม้ยังช่วยทำให้เกิดพืชพันธุ์ไม้ และสัตว์ป่าสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ นี่คือสายน้ำที่ไหลออกมาจากป่าต้นน้ำของเรา เห็นไหมคะว่า เมื่อมีต้นไม้ เราก็จะมีน้ำนะคะเด็กๆ เห็นหรือยังคะ ว่าการที่เราช่วยกันรักษาต้นน้ำลำธารมีประโยชน์มากขนาดไหน น้องๆ พอทราบกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เทคนิคการประหยัดน้ำภายในบ้าน ที่เราสามารถทำได้กันนะคะ ไปดูกันเลย หนึ่ง อย่าเปิดน้ำทิ้งไว้ขณะโกนหนวด แปรงฟัน ฟอกสบู่ และควรที่จะล้างจานชามในภาชนะที่มีการเก็บน้ำไว้เพียงพอ สอง การตรวจสอบการรั่วไหลของน้ำ โดยการปิดปั๊มน้ำและก๊อกน้ำทั้งหมด แล้วให้ไปดูที่มิเตอร์น้ำ หากตัวเลขของมิเตอร์น้ำยังวิ่งอยู่ แสดงว่ามีจุดรั่วไหล สาม น้ำสุดท้ายของการล้างจาน ซักผ้า สามารถที่จะเอาไปใช้รดน้ำต้นไม้ได้ และ สี่ ลดการล้างรถจากอาทิตย์ละสองครั้ง ให้เหลือสัปดาห์ละครั้ง เป็นยังไงกันบ้างคะ นี่เป็นเพียงบางส่วนที่น้องๆสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำได้นะคะ เห็นกันหรือยังเอ่ย ว่าน้ำมีความสำคัญมากมายขนาดไหน ต่อการดำรงชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเราควรช่วยกันอนุรักษ์น้ำและใช้น้ำกันอย่างประหยัดใช่ไหมคะเด็กๆ รู้แบบนี้อย่าลืมนำความรู้ที่ได้ภายในวันนี้ไปเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง และช่วยกันอนุรักษ์ป่าและน้ำของเรานะคะ วันนี้หยดน้ำขอตัวก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่จ้า